กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และตอนนี้อยู่ในช่อง Dodee Hub และอยู่กันใน map Grow a Garden และในวันนี้ผมจะมาทำมูนเมล่อนยักษ์ด้วยการใช้สปริงเกอร์แตงโมนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับสปริงเกอร์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าสปริงเกอร์ตัวนี้มันหามาจากไหนนะครับให้ทุกคนเนี่ยเดินไปที่กลาง map นะตรงรังผึ้งนั่นเองนะครับก็จะมีหมีอยู่นะครับ ทุกคนนี่หมีตัวนี้นะ มันก็จะสามารถ craft ของได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีสปริงเกอร์มากมายเลยนะ อันแรกก็จะเป็นสปริงเกอร์ที่แบบทำให้ผลแบบ มะพร้าวนะครับ แก้วมังกรมะม่วงเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะมีสปริงเกอร์หลายอย่างเลย แต่ว่าของผมก็จะใช้นี่นะครับสปริงเกอร์แตงโมนะครับที่ใช้แตงโม 3 ลูกแล้วก็ master สปริงเกอร์เนี่ยในการ craft นะ ความสามารถของสปริงเกอร์นี้นะครับก็จะทำให้ตระกูลเมลอนเนี่ยผลผลิตใหญ่ขึ้นนะครับ มีโอกาสติดทอง มีโอกาสติด rainbow อะไรประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสวนของผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มูนเมลอนเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ นี่นะครับมูนเมลอนของผมอยู่ตรงนี้นะ นี่เลย เนี่ยก็ยังไม่ได้เก็บอะไรสักอย่างเลยนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะส่วนผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บมูนเมลอนก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะวางสปริงเกอร์นะ ผมก็มีสูตรในการวางอยู่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บพวกนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนก็แล้วกันนะครับ มูนเมลอนนะครับ เก็บให้หมดเลย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้แมวมันมานอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไปเก็บครับ เก็บเก็บเก็บให้หมดนี่แหละ ปึ๊บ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 โอเค หมดแล้วนะ เอ้ยยังว่ะ หมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนมันจะขึ้นเนี่ย ผมขอเก็บไอ้ดอกไม้นี้ด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้โดน master สปริงเกอร์ด้วยนะครับทุกคน โอเคเก็บให้หมดนี้แหละ ปึ๊บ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 เก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดเลย ดอกไม้นี้มันจะได้โดนด้วยนะครับเผื่อมันโตนะครับ แล้วก็นี้นะครับ ผมขอย้ายต้นนี้หน่อยละกันนะ ย้ายต้นนี้นะครับ มาไว้ตรงนี้นะ มันจะได้โดนด้วยนะครับ ปึ๊บ หายไปเลยนะ โอ้ยวางตรงนี้ไม่ได้นะครับ โอเคไม่เป็นไร เราวางตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค ต้นนี้เนี่ยราคาแพงมากเลยนะ ดอกไม้อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันแพงเพราะอะไรนะครับ ถ้ายิ่งต้นมันโตเนี่ยมันยิ่งแพงเลยนะ หวังว่าตอนนี้มูนเมลอนยังไม่ออกผลนะ โอเค ว่าน่าจะเก็บเท่านี้แหละ เอ้ย จะว่าไปผมขอขายก่อนก็แล้วกันนะ อ๋อ ขายครับ ขายได้ครับ ขายได้ เมื่อกี้นี่กดผิดนะครับ โอ้ ขายได้ โอ้ เยอะอยู่นะครับ โอเค เราไปต่อเลย ก่อนที่มูนเมลอนมันจะออกผลนะ ถึงเวลาที่เราจะวางสปริงเกอร์แล้วนะครับ อย่างแรกเลยผมจะวางสปริงเกอร์แตงโมนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับปึ๊บวางไปเลยนะครับ1อัน แล้วก็วาง master สปริงเกอร์นะครับ อีก1อันปึ๊บนี่วางไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น godly นะครับ godly ผมจะใช้3อันนะ วางไปเลยนะครับ ให้มันโดนมูนเมลอนนะ ผมวางไปแล้วนะครับ3อัน ต่อไปก็จะเป็น Advanced Sprinkler นะครับ Advanced เนี่ยผมจะใช้2อันก็พอนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็คือ Basic นะครับผมขอหาแป๊บนึงนะ นี่นะครับ Basic ผมจะใช้3อันนะครับ โอเค เฮ้ย ไม่โดนว่ะ โอเคอันนี้มันไม่โดนว่ะทุกคนโอเคผมจะใช้4อันเลยก็แล้วกันนะครับใช้เลยไปนิดนึงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ผิดสูตรเล็กน้อยนะครับโอเคไม่เป็นไรหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะรออีก1ชั่วโมงนะครับโดยการออกเกมนะครับออกเกมแล้วเรารอ1ชั่วโมงนะครับแล้วค่อยเข้ามาดูใหม่นะครับทุกคน ไหนดูซิว่ามันจะลูกใหญ่ขนาดไหนนะครับทุกคนโอเครอโหลดแมปแป๊บดึงนะครับเร็วๆรีบโหลดรีบโหลดอยากรู้นะว่า มูนเมลอนของผมเนี่ยมันจะลูกใหญ่ขนาดไหนนะครับโอเคเร็วๆเร็วๆนี่ครับ ปึ๊บ เร็วๆดิ มันต้องขึ้นภาพสีขาวก่อนนะครับโอเค มาขอลูกใหญ่ๆนะครับโอ้ อุ้ยลูกใหญ่อยู่นะครับทุกคนดูดิ เอาเรื่องนะครับอุ้ยถือว่าลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่นะครับทุกคนโอ้โหใหญ่กว่าตอนแรกเยอะเลยนะครับก่อนที่ผมจะเก็บเนี่ยก็คือลูกนิดเดียวเองนะอยากรู้ไหมครับว่าลูกแต่ละลูกเนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเก็บมาสักลูกก็แล้วกันนะครับ เอาสักลูกเนาะโอเคเอาลูกไหนดีนะครับ ขอลูกใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะเอาลูกนี้ก็แล้วกันนะอ่ะเฮ้ยลูกนี้ใหญ่เกินไปนะครับไม่เอาดีกว่า เอาลูกนี้ก็แล้วกันนะครับ ลูกนี้นะประมาณเอ้าสุดท้ายก็เป็นลูกใหญ่เมื่อกี้นี้นะโอเคลูกนี้ก็ได้นะครับ74 กิโลนะครับทุกคนโอ้ยถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ดูดิ อุ้ย มีลูกสีทองนะครับกี่ลูกเนี่ยผมเห็นลูกเดียวนะ เรนโบว์ล่ะเรนโบว์มีไหม มีไหมเรนโบว์อ่ะ ผมไม่เห็นเรนโบว์เลยนะมีแต่สีทองนะครับทุกคนน่าจะมีแค่โกแหละ เฮ้ถือว่าลูกใหญ่โอ้โหดูดิบังศาลาของผมเลยเว้ยดูดิโอ้ตรงนี้บังหมดเลยนะ โอ้ลูกนี้ใหญ่มากเลยนะตามจริงเนี่ยผมอยากให้มันลูกใหญ่กว่านี้นะแบบลูกใหญ่มากๆบังแบบสวนผักไปเลยอะ แต่ว่าได้เท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับถ้ามาติสถานะเนี่ยผมว่ามันน่าจะขายได้ราคาแพงมากๆเลยนะเท่านี้ก็ถือว่าลูกใหญ่พอใช้ได้นะครับทุกคน ดอกอันนี้ล่ะดอกไม้อันนี้ล่ะทุกคน ดอกไม้อันนี้มีเรนโบว์ไหม มีทองอยู่นะครับมีสีทองอยู่โอเคใช้ได้ครับ นี่ไงมีเรนโบว์นะครับเอ้ยอันนี้เรนโบว์ต้นเก่านะครับนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้ผมล็อกไว้นะก็คือต้นเก่าเดี๋ยวเราลองเอาไปขายดูนะครับว่ามูนเมลอนเนี่ย74กิโลเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นะปึ๊บวางไปขายดูนะครับโอ้เท่านี้ก็ลูกใหญ่มากแล้วนะเนี่ยลองดูดิครับเช็คราคากันก่อนนะว่ากี่บาทนะครับ กดไปแล้วเนี่ย 1.5 ล้านนะครับทุกคน1,500,000นะอันนี้ก็คือไม่ได้ติดสถานะอะไรเลยนะครับโอ้โห1,500,000นี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะถ้าแบบมันเป็นโกล่ะถ้าเป็นโกล่ะแล้วก็คูณ20ไปใช่ไหม1,500,000นะครับก็คือคูณ20เข้าไปก็จะประมาณนะครับ20กว่าล้านเนี่ยอุ้ยเยอะนะครับ แบบนี้ก็สวยงามดีฮะ จริง ๆ มันอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ทุกคนอาจจะเป็นเพราะผมผิดสูตรเล็กน้อยก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยได้วาง basic นะครับ เพิ่มไปอีกหนึ่งอันมันก็เลยกลายเป็น 4 อันนะครับ ที่จริงผมจะวางแค่ 3 อันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยเอามาลองใหม่นะครับ แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าโอเคละ น่าจะเอาใช้ฟาร์มเงินได้อยู่นะครับแต่ว่าไปเนี่ยผมก็มีสปริงเกอร์ของต้นถั่วอยู่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะ ขอหาแป๊บนึงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่นะครับ อ่ะ นี่ไง สปริงเกอร์ของต้นถั่วนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะต้นใหญ่ขึ้นไหม แต่ว่าผมจะไม่ลองหรอก เดี๋ยวค่อยไปทำก็แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ต้นถั่วของผมนี่มันก็ลูกใหญ่อยู่แล้วนะครับ ทุกคนนี่ อันนี้ก็คือผมไม่ได้ใช้สปริงเกอร์เลยนะ มันก็ได้ลูกใหญ่เท่านี้มาแล้วอ่ะ เนี่ยต้นเดียวนะครับ มีตั้ง2ลูกเลยนะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะ อันนี้มันก็เกิดเองตามธรรมชาติของมันนะครับ ไม่ได้อัดสปริงเกอร์เลย แต่ก็ดีแล้วนะครับ ตามจริงอ่ะผมเคยมีอยู่แล้วนะแต่ว่าโดนขโมยไงโดนขโมยไง โอเค ตอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีสถานการณ์ฟ้าผ่านั่นเองนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้มันผ่าลงมูนเมลอนนี่แหละเราเพิ่งปลูกไปใช่ไหมเดี๋ยวผมขอใช้อันนี้หน่อยละกันนะครับ สายล่อฟ้านะ นี่นะครับ วางไปเลยเผื่อมันฟ้าผ่าโดนพอดีนะ การที่จะทำใช้สูตรใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เรื่องยากจริงๆก็คือเราต้องไปหา master สปริงเกอร์นี่แหละ เพราะว่า master สปริงเกอร์เนี่ยกว่ามันจะมาขายได้เนี่ยมันใช้เวลานานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในร้านค้าขายเกียร์นะครับ นี่นะครับ เรามาดูกันว่าจะมี master สปริงเกอร์มาขายไหมรอบนี้ เห็นไหมมันไม่ค่อยมันจะมาขายหรอก master สปริงเกอร์เนี่ยผมบอกเลยเป็นอะไรที่หายากมากๆเลย การที่จะมี1อันเนี่ยก็คือโอ้ยากมากๆกว่าจะมานะครับ วันหนึ่งนี่น่าจะมาประมาณรอบ2รอบนะครับ ก็คือมันจะมาในช่วงที่เราไม่ได้เล่นนั่นแหละ แถมเราต้องเอามาใช้ craft กับไอ้นี่ด้วยนะ master สปริงเกอร์เนี่ยเห็นไหมแตงโมเนี่ยมันก็เลยหายากนะครับ คือจะไม่โดนจริงๆใช่ไหมฟ้าผ่าเนี่ยเสาล่อฟ้าก็ปักไว้แล้วนะ ลงสักทีดิ โอ้ยนี่ไงเฮ้ยลงจริงด้วยนะครับทุกคนดูดิ โอ้ยแจ๋วเลยอย่างนี้ อย่างนี้มูนเมลอนของผมเนี่ยราคาก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะเก็บสถานะไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ผลไม้เนี่ยมันแพงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปขายสักลูกก็แล้วกันนะ ตอนนี้คือติดสถานะฟ้าผ่าแล้วนะ เอาลูกนี้ก็แล้วกันนะปุ๊บเอาไป1ลูกนะครับ โอเค ลองดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือติดสถานะช็อกนะครับ ไปขายดูนะปุ๊บเป็นไงได้เท่าไหร่78 ล้านนะครับอุ้ยเยอะจัดนะครับ อันนี้คือติดแค่1สถานะเท่านั้นนะครับ เป็นสถานะช็อกนั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเนี่ยเอาสปริงเกอร์ของต้นถั่วไปปักเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม